โอเคครับผมวันนี้ก็กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FCMOBILE ท่านนะผมนะวันนี้มาพวกผมเช่นครับ Surat46 นี่นะครับอ่ะวันนี้นะครับก็แพ็คเข้าใหม่นะวันนี้ก็อัดอัดตั้งแต่วันแรกนะครับที่วันตั้งแต่แพ็คเข้านะครับก็เป็นกิจพรีเมียร์ลีกนะครับ week สี่ครับวันที่เรียบร้อยครับก็มีมากมายหลายตัวครับวีดิตปีเตอร์เช็คคันโตนาโซล่าโรดี้นะครับร้อยสิบห้านะก็ใครก็ได้ครับร้อยสิบห้านะแต่ในใจอยากได้ปีเตอร์เช็คครับอยากลึกๆอยากได้ปีเตอร์เช็คครับอ่าจะได้ไม่ต้องแลกนะก็วันนี้เคยเปิดแต่ใน stream ป่ะแต่วันนี้แอบมาเปิดนอก stream บ้างครับนะก็อัดเป็นคลิปให้ดูเลยครับคลิปนี้นะเริ่มจากเจ็ดพันห้าเลยครับที่สำคัญคือตาเด้งครับที่สำคัญคือขอแค่มีตาเด้งครับขอแค่มีตาเด้งครับเพราะว่าอยากทำตานะโอ้ตรง rate คนดูนั่นแหละครับตรง rate ผมอยากทำตานะขอแค่มีตาเด้งนะครับเปิดอันไหนก็ขอแค่มีตาเด้งเด้งน้อยเด้งมากก็คือขอให้เด้งกันเพราะอยากทำตานะครับอยากทำตาเก็บไว้นะครับเพราะว่าทดแทนกิจฟุตตี้เวิร์ดไปอ่าสำหรับใครนะครับอ่ากิจฟุตตี้เวิร์ดนะครับตากิจฟุตตี้เฮ้ยลิ้มพันกันแหละอ่ะมาก่อนขอตาเด้งก่อนเออหุ้ยสี่สิบปะร้อยสิบสองโอ้อ่ะสำหรับตาฟุตตี้เวิร์ดนะครับจะหมดในวันพฤหัสนี้ครับก็พฤหัสที่ถึงนี้ก็ ที วาย เข้านะครับจบกิจนี้พอดีนะครับโอ้อัพโออาร์เป็นร้อยสิบหกร้อยสิบเจ็ดแล้วนะครับโรเจอร์ว่ะร้อยสิบสองหนัก <laughs> เออก็ยังดีกว่าตรง rate แล้ววะ <laughs> โอเคอยู่ได้อยู่แล้วก็เหลืออีกแพ็คร้อยสิบสองใช่ปะแม่งผมว่าเจ้า เอฟ ซี เปิดพันหนึ่งหรือเจ้าเพชรเปิดดีวะคนดู เอฟ ซี เปิดหรือเพชรเปิดดีวะเอา เอฟ ซี เปิดแล้วกันเนาะผมเห็นคนอื่นเปิดแม่งได้ตรง rate นะนี้นะผมขอไปที่เช็คได้ไหมมาดูขอไปเช็คได้ปะครับขอหน่อยครับทีมครับนี่คือหลักการครับปีเตอร์เช็คมาแล้วครับผมใช้ point ดีกว่าเนาะเออใช้ point เปิดดีกว่าเพชรเก็บไว้เพชรเก็บไว้ทำไมวะแม่งต้องเอา point ดิเก็บไว้กูไปเลยโอ้โหสองสามสิบสองเจ็ดสิบโอ้ตรง rate ครับคุณดูร้อยสิบสองโอ้อะไรวะ มิเกลเมริโน โอ้โห เกลือจังครับคนดู ตาเด้งก็จริงเดี๋ยวแม่งได้ตรงเลทร้อยสิบสามบวกมันจะไม่ว่าเลยครับ ร้อยสิบสามบวกดีใจกว่านี้นะ <laughs> ได้ร้อยยี่สิบจิกเลยร้อยสิบสามบวกอ่ะโอ้ ตายหาแล้ว อ๋อแพ็คนี้ว่าจะไม่เปิดแล้วนะแต่แม่งร้อยสิบสองได้เกลือว่ะ ไงแพ็คนี้ก็ต้องเอาว่ะขอเปิดทีนึงแล้วกันแพ็คนี้ สามหมื่นเพชรไป เปิดทีนึงสามหมื่นเพชร นะ ขอร้อยสิบห้าสักตัวนึงพอใจเลย ใครก็ได้ ไม่วางสูงกันไปว่ะ แต่เดี๋ยวผมหา หาที่มาปิดก่อน ปิดไอ้อันนี้ก่อนเผื่อได้ลุ้นนี่ครับ <laughs> นี่ครับตัวที่จะมาในร้อยสิบห้านะมันก็คือปีเช็คนั่นเองนะครับ ตรงแล้วปะ เออนี่แหละครับปิดตรงนี้แหละ ตรงตาที่มันเด้งมานี่แหละ มีทรงมีสูตรกันนะครับตัวนี้ <laughs> สูตรหาอะไรไม่รู้นะครับเขาเรียกว่าแก้เคล็ดนะครับแก้เคล็ดอ่าแล้วก็เลื่อนมาหาปีเช็คครับจิ้มไปหนึ่งทีครับนี่ครับโอเคครับตรงรุ่นนะ โอเคโอเคตรงรุ่นนะครับ ตรงรุ่นนะครับ อี เอ มา สามหมื่นเพชร ขอ ปีเตอร์เช็ค ร้อยสิบห้า สามหมื่น จงสถิต ปีเตอร์เช็ค มีตาไหมวะ ตาเด้งอยู่ตาเด้งอยู่เออโอเคโอเคเห็นตาเด้งอยู่เมื่อกี้นึกว่าแม่งได้เลยสองตรงเหรียญแล้วแบบตาไม่เด้งครับคุณดูโอเค เข้าแก๊ปครับล่างปิดตรงนี้ครับเข้าแก๊ปเข้าแก๊ปนะถือว่าเข้าแก๊ป โอ้ขายได้ไม่วอล์กเลยวะคุณดู ขายได้ไม่วอล์กสักตัวเลยวะโอ้ตุลามร้อยสาม ตุลามไม่มาเป็นจิตสองปีเนาะได้ขายดิ อ่ะ มาแล้วคอนเซ็ปต์ไม่รู้ว่าเด้งมาเท่าไหร่ครับตาเมื่อกี้ไม่รู้ว่าตัวนี้โอยาเท่าไหร่ครับ แต่ก็ในใจลึก อยากเห็นกรอบไอคอนมาแล้วก็เป็นปีเตอร์เช็คครับคนดู นะ ขอกรอบไอคอนแล้วก็เป็นปีเตอร์เช็คครับ ถือว่าขอกันครับไปเลยครับ ไปแล้วครับ มาแล้วครับปีเตอร์เช็คครับ ได้กลิ่นปีเตอร์เช็คครับ เรามาลุ้นกรอบกันก่อนเลยครับอันดับแรกนะ ลุ้นกรอบก่อน ปึ๊บ กรอบไอคอนเปล่าเฮ้ยไอคอนว่ะคนดู เอาแบบนี้ก็ตรงรุ่นดิครับเนี่ยเช็คตัวนี้ดิตรงรุ่นปะ มันก็เช็คตัวนี้ตรงรุ่นดิ จี เค โอ้โหแต่มันมีอ๋อมันมีอันนี้ว่ะ เช็คไม่มีว่ะคนดูโอ้ C เหรอ ใครวะ โอ้ ตายแล้ว C เหรอ ซี เอ็ม เหรอ ซี บี เหรอโอ้ โซแคมเบล หนักจัดเลย ตรงรุ่นอะไรครับ ตรงเหรียญเหรอครับ ไม่ว่า <laughs> ดูหนักจัดเลยว่ะคุณดู หนักจังครับคุณดู ร้อยยี่สิบชาร์ตหกสิบชาร์ตร้อยแปดสิบชาร์ตเอ้าแต่ที่สำคัญก็คือ ไม่มีตัวซ้ำหรอวะ ก็ยังดีร้อยสองไม่ซ้ำนะครับ มันดีตรงนี้แหละ ดีตรงร้อยสองไม่ซ้ำนี่แหละ ถือว่าได้ปะวะ หกสิบบวกสี่สิบเอ้ย ได้ร้อย อี พี อยู่นี่หว่าใช่ปะได้แหละเรามองว่าได้ก็ได้นะเนี่ยได้อยู่เท่ากับเจ๊ง <laughs> อ่ะมาดูผลประกอบการกันแล้วครับอ๋อซุ่มเปิดวันนี้นะ ก็แพ็คไม่ค่อยมีเข้ามานะครับ ก็มีแค่นี้แหละ เปิดเท่าที่เปิดได้นะครับ มิเกล เมริโน โรเจอร์ ชีเวล คีเลเฮอร์โหได้สามร้อยสามสิบจิ๊กซอว์เองว่ะคนดู น้อยอยู่นะ อืม ได้น้อยว่ะอ๋อไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ไม่มีตัวซ้ำหรอวะ <laughs> อย่างน้อยก็ได้ตายครับ ไม่มีตัวทรงตัวซ้ำก็ถือว่ายังโอเคอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ ไม่มีตัวซ้ำนะอ่ะไม่มีอะไรปะคลิปนี้ก็หมดแล้วนี่เพชรนี่ผมก็จะเก็บไว้เปิดสามเพชรของไอ้กิจทีวงทีวายด้วยนะเผื่อเปิดสามเพชรของทีวงทีวายมีพันสามเจ็ดสิบแล้วนะผมก็ว่าจะมาทำตานี่แหละเพิ่งจะมานึกขึ้นได้นะครับเพิ่งจะมานึกขึ้นได้ทำตาเนี่ยเปิดเสาะหาดาวเด่นยับยับเลยครับเปิดเสาะหาดาวเด่นยับยับเดี๋ยวมีคลิปให้ลงนะเอ้ยไม่ใช่มีคลิปให้ลง <laughs> มีคลิปให้ดูนะครับเดี๋ยวมีคลิปให้ดูนะครับเปิดเสาะหาดาวเด่นนะเดี๋ยวลงเอ่อวันอาทิตย์แล้วก็วันอังคารนะครับลงให้ดูสองวันนะครับเพราะว่ามีสองคลิปนะครับเดี๋ยวลงให้ดูครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันหน่อยครับผมนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะทีนี้ก็ขอสักสิบไลค์นะครับคุณดูเจอกันใหม่คลิปหน้าผมนะลาไปก่อนครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ปีใหม่เกลือเหมือนเดิม